ครับผมกะ สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับกะสิพามาหาแมงจีซอนคือเก่านะครับ มื้อนี้สิมาสัมไม้เก่านะครับ เมื่อคืนนี้ลงหนีนะครับ มื้อนี้ก็ขยับออกมาจักหน่อยหนึงนะครับ มาลงฟังผีนะครับ มื้อนี้ก็มาสองคนนะครับ มากับ เออ สองใหญ่นะครับบ่าวหงลูกไส้หลานะครับผม ฝากเขาไปกดติดตามให้เด้อครับผม บ่าวหงลูกไส้หลานะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่นะครับ มาแก้มือเมื่อคืนนะครับเมื่อคืน อ่านไม้พิษเล็กหน่อยนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้ว ผ่ายางนะครับ ผ่ายางกันมันลงนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ไอ้ที่ถามมานะครับ ที่ถามก็เข้ามานะ นี่นะครับ สั่งซื้อจากลาซาด้านะครับ ให้พี่มึงเขาไปว่า ฮ้อนหล่อมาแรงนะครับมันก็สิขึ้นนะครับ ราคาก็บ่แพงครับประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเคลียร์สถานที่แล้วเดี๋ยว สิถ่ายเบิ่งนะครับ ตอนติดตั้งเสร็จนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ ติดตั้งอุปกรณ์ไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่รออีกจะข้าวนะครับ มื้อนี้มีของเล่นใหม่มานะครับไฟแบกไลท์นะครับเพิ่งฮอดมื้อนี้นะครับ ติดตั้งไปที่เรียบร้อยเบิดแล้วครับผม ก็ เหลือให้มันมืดจักหน่อยนะครับ ก็สิได้ เปิดแล้วนะครับ หมายเก่านะครับบ่รู้ว่าจะมีโตหรือบ่นะครับ เพราะเมื่อคืนก็มาหมายนี้นะครับ หลายนะครับมื้อนี้ก็ได้ผ้ายางมาพร้อมนะครับ ได้ผ้ายางมาปูนะครับ การมันควรนะครับประสบการณ์จากเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนี้ ขวดลงดินหลายกว่าเขากระติกนะครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับผมว่าสิมีโตหรือบ่นะครับผม อีกจักหน่อยก็สิได้ทำการแล้วครับผม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณเกือบสิบนาทีนะครับเดี๋ยวสิไปเอารอบแรกออกก่อนนะครับ เริ่มเข้าร้ายแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มลงแล้วครับได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกว่าๆนะครับ ก็เริ่มลงหลายแล้วครับ ก็ ไม้นี่ก็ถือว่ายังเด็ดคือเก่านะครับ เมื่อคืนก็เอาไปประมาณสี่กิโลห้ากิโลนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นยาวๆครับผมว่าสิมีโตหลายปานใดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ถือว่าหลายเลยครับ เดี๋ยวสิทายให้เบิ่งใหม่ไปนะครับรอบที่สองนะครับเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บพวกอยู่นอกไอ้แพร่ก่อนนะครับ ไปครับเอาขึ้นอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ได้หลายแล้วครับ เอาขึ้นสองรอบกัน ได้หลายเติบแล้วครับ มีตัวใหญ่งามครับมื้อนี้ หลายนะครับ อยู่ด้านนอกแค่หลายครับ มาสองคนยังเก็บบ่ทันนะครับด้านด้านนอกนี่
นี่เหมือนเขาเสยบอม เงินเขาพี่เสย
ไม้นี่ก็ถือว่า ผ่านอีกนะครับ นี่ขนาด ขนาดซ้ำนะครับ เมื่อคืนก็เอาไปแล้วนะครับประมาณสี่ห้าโลนะครับ เมื่อคืนมาแค่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ได้เกือบห้าโลครับเมื่อคืนนี้ อันนี้มาซ้ำไม้เก่านะครับแต่มันบ่แม่นหม่องเก่านะครับ ขยับออกจากหม่องเก่าน้อยนึงนะครับ หม่องเก่าสิอยู่ซื่อนั่นนะครับ อันนี้ขยับออกมาหาพื้นที่เรียบๆจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาไปนะครับเดี๋ยวอีกเสียวขึ้นให้เบิ้งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งใหม่นะครับ อีกประมาณจักสิบนาทีนะครับหรือบ่ถึงนะครับประมาณห้านาทีกว่าๆนะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ้งใหม่นะครับ นี่ก็เอาขึ้นเมื่อกี้นะครับ เริ่มลงลายแล้วครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ้งใหม่ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวสิเอาขึ้นอีกรอบนึงนะครับ เริ่มลงลายแล้วครับ ดีที่มีผ้ายางมานำครับมื้อนี้ ลงหลายนะครับมื้อนี้ พี่ครับมาในไฟเลยครับนี่ หลายนะครับ พี่ มาเป็นน้ำดำเลยครับ ลงหลายนะครับ นี่ครับผลงานครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยครับ ได้ประมาณครึ่งโลแล้วครับ ถึงตัวสิบหนาขึ้นมาขึ้นนะครับแต่ว่าก็ ยังมีลุ้นนะครับ หลายครับคุณ อยู่ด้านนอกก็หลายอยู่นะครับ
บ่ให้ซื้อตั๋วนะ
ก็ยังมาเรื่อยๆครับตอนนี้วันดึกครับประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็เพิ่งเปิดไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่หลายเติบแล้วครับ
บ่ทันเลย
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ รอบหลังนะครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งใหม่นะครับผม ครับผมเดี๋ยวก็ เดี๋ยวขึ้นอีกนะครับรอบนี้ นี่ เครื่องกระติกแล้วครับผม ได้หลายคักครับมื้อนี้ เครื่องกระติกแล้วครับ โอ้โห
เก็บใบไม้ออกนะ
ยังลงเรื่อยๆอยู่ครับ นี่เป็นการซ้ำ ไม้เก่ารอบที่สามนะครับ หมองนี้ห้องไปสามเทือนะครับ แต่ก็ ยังหลายคือเก่าครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาหมองเก่าอีกครับ แต่ว่าสิย้าย ย้ายหมองนะครับ สิไปหาหมองดินแก่นๆนะครับ หมองนี้บ่ไหวครับ บ่ทนคุบครับ อุตส่าห์มีผ้ายางมันก็มันก็ตกนอกผ้ายางคือเก่าครับ อุตส่าห์ผ้ายางมากวางนึง ยังหลายอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไปนะครับเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ
เขาบอกเขาแล้วเขาบอก
ครับผมตอนนี้ก็
ก็บอกคือเขาสิ
ไอ้นี่นะครับ เก็บของกลับบ้านนะครับได้เวลานะครับก็มื้อนี้ใช้เวลาไป สองชั่วโมงคือเก่านะครับ ก็ ผลงานก็ถือว่าโอเคนะครับ เครื่องกระติกเลยครับ ก็น่าจะมีอยู่สามโลนะครับ ได้อยู่ประมาณจากสามกิโลนะครับ มื้อนี้ ก็ถือว่าเป็นการสัมไม้นะครับ ครั้งที่สามนะครับ ของไม้นี้นะครับ ก็ยังถือว่า ผ่านคือเก่านะครับ มื้ออื่นนะครับก็สิมาไม้เก่านี่แหละครับแต่ว่าสิเป็นหม่องใหม่นะครับ สิเป็นอีกฝั่งหนึ่ง นี่นี่ซ้ำครั้งที่สามแล้วยัง ยังหลายคือเก่านะครับ แต่มื้ออื่นก็สิ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อจะเป็นกำลังใจนะครับผม